ครับก็สวัสดีพี่ๆ member กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราอยู่กันใน Trading Guide กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่ามาสรุปภาพมุมมองแล้วก็แผนที่จะใช้ ในการเทรดกันด้วยนะครับนะอ่ะก่อนอื่นก็ขอสรุปเร็วๆก่อนสักแล้วแล้วกันนะครับ ในภาพใหญ่เนาะถ้าเกิดได้ตามดูบทวิเคราะห์กันมาอยู่แล้วนะครับ จากภาพหลักเนาะแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ยังคงมองภาพเดิมอยู่นะครับ แนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ ยังไงก็มองว่าการเคลื่อนตัวจะยังมีโอกาสเคลื่อนตัวในกรอบนี้ไปก่อนนะครับ อาจจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงบ้าง ในช่วงข่าวต้องบอกแบบนี้ว่า อังคารถึงวันศุกร์มีข่าวออกมาตลอด ถ้าราคายังไม่ได้เบรกกรอบนะครับ ผมมองว่าราคาจะยังมีการเหวี่ยงตามสภาวะการเก็งกำไรไปก่อน จนกระทั่ง อาจจะต้องไปมองในส่วนของการปรับ ดอกเบี้ยนะครับ ยังมองภาพนั้นอยู่เนาะทีนี้เมื่อวานก็เอ๊ะลุ้นกันอยู่ว่าจะพันขึ้นพันหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าเนี่ยก็ยังติดถึงพันเก้าร้อยเจ็ดสิบยังไม่สามารถขึ้นได้นะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่น่าติดตามก็คือ ถ้าในกรณีที่ราคาเบรก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ขึ้น แล้วขึ้นไปเล่น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ในครั้งนี้อย่างที่ผมบอกมันมีความแตกต่าง มันมีข้อแตกต่าง เพราะว่าราคาจะเป็นการเบรกนะครับ ของ สี่ ชั่วโมงชุดนี้ลงมาด้วยนะครับ มันก็จะเป็นการทำลายสัญญาณการลง ในภาพระดับ สี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้เองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องรอลุ้นการทดสอบ แนวต้านบริเวณนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยกลายเป็นเส้นเทรนด์ ที่เป็นเส้นเทรนด์แล้วด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดทะลุขึ้นเนี่ยนั่นหมายความว่ามีโอกาสมีแนวโน้มน่าจะเป็นที่จะปรับตัวกันขึ้นต่อนะครับนะเพราะฉะนั้นยังให้กรอบภาพเดิมนะครับ ภาพใหญ่ผมอาจจะขอไม่ลงลึกละนะครับ เพราะว่าเราดูกันในวิเคราะห์หลักอยู่แล้วนะครับ ภาพชั่วโมงยังเหมือนเดิม ทีนี้ภาพชั่วโมงเนี่ยกรอบแนวต้านนี้อย่างที่บอกว่ามองเหมือนเดิมแต่ ผมมีเทรนด์อยากให้ระวังสักนิดหนึ่งนะครับ คือเทรนด์เทรนนี้ นะครับ คือเทรนด์เทรนนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดเรามองกันในเทรนด์นี้เนี่ยจะมีแนวต้านอยู่บริเวณเมื่อวาน high เมื่อวาน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ด้วย อันนี้ถ้ามองตามเส้นเทรนด์นี้ นะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นมาบริเวณนี้ระวังซะหน่อยนะครับ ผมยังกลัวว่าเอ๊ะราคาจะมาในลักษณะนี้หรือไม่ เพราะฉะนั้น สั้นๆมองสั้นๆเนี่ยมองระวังแถวนี้หน่อย วานก็ไม่ถึงฝันมองว่าเมื่อวานจะขึ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แหมเลี้ยวลงมาซะก่อน มีการชิงขายกันซะก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอดูการยกขึ้นไปใหม่ แต่ว่า ว่าชั่วโมงมันมีต้านตรงนี้ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เอาเป็นว่าถ้ามันยังไม่ได้ผ่านขึ้นมานะครับยังไงซะใครที่เล่นสั้นๆเก็บสั้นๆระวังแถวนี้ซะหน่อยอาจจะยกขึ้นมาทดสอบแล้วย่อกลับลงมาเล่นล่างได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูที่สิบห้านาทีครับจะได้เห็นกรอบการเคลื่อนตัวตัวเนี้ย ชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะนั้นวางแผนเล่นในกรอบไปก่อนสำหรับคนที่เล่นสิบห้านาที นะครับสำหรับคนเล่นสิบห้านาทีเอากรอบนี้กรอบหนึ่งนะต้านตรงนี้จุดหนึ่งนะครับทีนี้มันจะมีของสิบห้านาทีจะมีเทรนด์หนึ่งเทรนด์นี้ครับก็คือกำลังทดสอบตรงนี้เลย ครับอันนี้อีกกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดราคาปรับตัวขึ้นมามองแนวต้านสองจุดนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บริเวณนี้นะครับแล้วก็ราคาปัจจุบัน หนึ่งปัจจุบันเนี่ยคือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ใช่ไหมมีต้านต้านหนึ่งแล้วก็แถวแถวหกสี่สักอีกต้าน มองกรอบแถวนี้ก่อนเบรกขึ้นไปได้มองมีโอกาสทะลุนะครับ แล้วขึ้น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ได้ในรอบนี้ อันนี้แต่ว่าต้องระวังตรงนี้หน่อยนะแต่ตอนนี้ก็จะได้เห็นการเคลื่อนตัวในลักษณะนี้ใช่ไหมทรงเนี่ยผมดูทรงแล้วมันมันทรงมันเหมือนอะไรครับ เหมือนจะเป็น sideway down กรอบกว้างๆเลยครับกรอบกว้างๆกรอบนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นไม่ผ่านปุ๊บลงเนี่ยครับเป้าหมายกลับลงมาเล่นที่เดิม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะเพราะฉะนั้นพฤติกรรมถ้าเกิดใครที่แบบอืมตามอยากจะเล่นเอาสิบห้านาทีมาเป็น main เล่นในระหว่างวันนะครับนี่เข้าไปดูสักห้านาทีซูมเข้าไปครับ ห้านาที ดูพฤติกรรมแถวนี้ขึ้นไม่ได้ปัดหัวลงมามองแบบนี้ มองแบบนี้นะนะครับถ้าเกิดปัดหัวลงมาแบบนี้นะเออนู่นไปรอข้างล่าง นะครับอ่ะมาอัปเดตให้สำหรับ Trading Guide สำหรับวันนี้นะครับแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าจะปัดหัวลงจริงๆนะ เอาเทรนนี้ไว้ด้วย ด้วยเอาเป็นว่ายกย่อยกแล้วทะลุแล้วค่อยมองว่าจะปัดหัวลง ว่ายังไม่ทะลุเทรนนี้ ไปบนก่อน นะครับอ่ะมาอัปเดตให้ สำหรับ Trading Guide นะครับก็ถือว่าเป็น Special Analysis ของเรากันด้วยนะครับแล้วก็ยังไง ต้องฝากประชาสัมพันธ์เพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง TikTok ด้วยนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์บน TikTok นะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากช่องโดน โดนรายงานนะครับเออโดนแบนว่างั้นเถอะนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ทางทีมงานเราแก้ไขก่อนสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปไลฟ์กันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ายังสามารถติดตามรับชมไลฟ์วิเคราะห์สดนะครับบน YouTube แล้วก็ Facebook ได้อยู่นะครับแล้วก็ยังไงท้ายนี้ก็คงจะต้องฝากกันไว้เท่านี้นะครับก็สำหรับ ใครที่สนใจรับชมคลิปภาพเสียงต้นฉบับนะครับก็ยังไงสามารถแอดไลน์แอดหาเจ้าหน้าที่ของเรากันได้นะครับนะก็ สำหรับ ท้ายเช้าฝากไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวดูถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวอาจจะมาอัปเดตให้เพิ่มเติมขอบคุณครับ